เฮ้ยพี่มีสายชาร์จ iPhone ให้ผมยืมสักเส้นไหม
iPhone อย่างนั้นเหรอ
ให้ผมขอยืมสายชาร์จ iPhone สักเส้นหนึ่งมี
ที่นี่มีแต่ไทยซีใช่ไหมพวกเรา
พอร์ตอะไรอ่ะช้าก็ช้า ใช่ไหมพวกเรา ดูอย่างพอร์ตดิใช้ร่วมกับใครก็ไม่ได้เรื่องมากชิบหายใช่ไหมพวกเรา
เดี๋ยวนี้เขาใช้แค่ไทยสี่กันทั้งนั้นแหละบ้านนอก ใช่ไหมพวกเรา
นี่คือนวัตกรรมใหม่ ใช่ไหมพวกเรา
นี่มาพบกับการพรีวิวแกะกล่องเปิดประทุน iPhone 15 Pro นะครับ และในที่สุดไทซีก็มาดีไหมพวกเรา เด้โอ้โหไทซีมาสักที คือแค่ไทซีผมก็คิดว่ามันเป็นจุดที่เปลี่ยนพลิกผันสำหรับผมแล้วนะ แล้วก็เป็น gen หนึ่งที่คนต่อคิวซื้อเยอะมาก แล้วก็ที่หนึ่งที่ได้เครื่องคนแรกที่ไปต่อคิวก็เป็นคนของเราเองนะ หน้าตาคุ้นๆนะครับเอาล่ะวันนี้จะขาดใครไปไม่ได้เลย นอกจากสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราครับ Hi Shield เฮ้ Hi Shield ดีไหมพวกเรา เด้โอ้โหเซตนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณซื้อครบเซตมีให้ทั้งหมดทั้งฟิล์ม แล้วก็เคส แล้วก็ฟิล์มติดกล้อง แล้วก็กระเป๋าแบบนี้ที่ผมห้อยอยู่นะฮะ ดูลุคเกาหลีกันเลยทีเดียวนะ ในราคา 2,970 บาท แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเป็นเซตอย่างเงี้ย จะเหลือเพียง 1,890 เท่านั้นยังไม่พอถ้าใส่โค้ด HISSGUZA นะครับ เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดจะได้ลดอีก 100 บาท เป็น 1,790 บาท ได้ครบหมดนี้เลย ตัวนี้เป็นฟิล์ม Hi Shield Triple Strong Max นะครับ เขาเคลมว่ามันแข็งแกร่งที่สุด แล้วก็ตัวนี้เป็น Hi Shield Super Clear Glass One Piece อาร์เกโนฮิงเกโน แล้วตัวนี้ก็เป็น Crystal Shield แล้วก็มีคูปองติดฟิล์มเนาะ แล้วก็มี Hi Shield Cross Body Bag เท่มากเลยเนี่ย งานดีนะ คล้ายๆ Air Max นะฮะ นี่กระเป๋าสวยมาก สามารถใส่โทรศัพท์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ 14 Pro เข้าไปก่อน นี่ เนี่ยแล้วก็หยิบออกมา นี่ เด้ อันนี้โอ้โห เข้ามากนะครับ โอเค นี่คือ box set ของ Hi Shield นะครับ อย่าลืมสนับสนุน Hi Shield นะครับ ถ้าสนับสนุน Hi Shield เราก็มีเงินที่จะซื้ออุปกรณ์มาทำรีวิวให้คุณผู้ชมดูนะครับ โอเค กล่องก็หลายคนแกะกันไปแล้วเนาะ ผมก็แกะครับเหมือนกัน ทีนี้ของอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีสายชาร์จมาให้แล้วจะเป็นสายถักนะครับ คือผมแกะมาแล้วล่ะ นี่เป็นสายถักแบบนี้ แล้วก็มีแค่นี้ฮะ แล้วก็มีเนี่ยครับ สติ๊กเกอร์ Apple 1 หน่อล้วน มีแค่นี้ครับ เสร็จ ลอก เสร็จนะฮะขอดมสักทีเงี้ย สัมผัสแรกก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องวัสดุการใช้งานนะครับคือมันแบบมันนุ่มไม่เคืองมือเลยอะแต่ต่างจาก iPhone 14 Pro และ iPhone 13 Pro นะครับนี่คือผมเทียบให้ดูนะ 13 Pro 14 Pro 15 Pro นะครับคิดว่าไหนดูหรูที่สุด 13 กับ 14 Pro เนาะมันดูหรูดีเนาะ
ผมให้15
15มันดูหรูเหรอ
ผมชอบความที่มันเป็นน้ำเงินเข้มอ่ะ
มันเท่อันนี้มันเท่
อันนี้ส่วนตัวล้วนๆเลยพี่
มันเท่ไหมลองดู
โคตรเท่
เท่เนาะโอเคครับเมื่อเราเปิดเครื่องมาจุดแรกที่เราเห็นเมื่อกี้ก็คือการเซตเนาะทีนี้พอกดไปเรื่อยก็จะเป็นปุ่ม action นะครับเขาจะบอกว่ากดค้างไว้เพื่อปิดและเปิดเสียงนะครับนี่ กดค้างไว้เนี่ยเห็นไหมเปิดเสียงปิดเสียง แล้วก็สามารถกดกำหนดเองตรงนี้ได้เลยนะครับคือเซตตั้งแต่เริ่มต้นได้เลยนะครับให้เป็นกล้องไฟฉายบันทึกเสียงแว่นขยายคำสั่งลัดเปิดแอปพวกนี้นะครับแล้วก็ช่วยเหลือการเข้าถึง ไม่มีทำงานก็ได้ก็ให้มันทำงานเถอะครับมันจะได้ไม่ว่างนะครับนี่ wallpaper ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานปิดตาจับดูว่าในน้ำหนักที่มันลดลงเนี่ยจับแล้วจะแตกต่างกันไหมนะครับทีมงานว่าตัวไหนเนี่ยโอเค
สำหรับผมอ่ะชอบ 13 Pro อ่ะ
นี่เนาะสีสวยด้วยเนาะ
สีสวยด้วยแล้วก็ดีไซน์กล้องมันดูแบบไม่ได้ใหญ่เทอะทะดูใช้งานง่าย
14 15 Pro กล้องใหญ่แล้ว
ใช่
โอเคอันนี้เล็กไปแต่ว่าเมื่อก่อนเราก็ชินกับตัวนี้นะฮะโอเคเอาที่ปิดตามาครับแบงค์คนแรก
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ให้ผมได้นั่งก่อนได้ไหม
ของมาลัยนะครับนักร้องเห็นหรือเปล่า
น้อยเลยนะ ไม่เห็นครับ
เฮ้ยโกหกกี่นิ้วกี่นิ้ว
อันไหน สอง เสร็จถูกซะด้วย
<laughs> แบมือมาผมจะให้จับไปปลายนิ้วนะครับมันถึงจะสัมผัสได้แต่ถ้าจับอย่างนี้มันรู้อยู่แล้วว่ารุ่นไหนเนาะผมจะให้ทาย14 Pro กับ15 Pro นะรุ่นไหนปึ๊บ ปึ๊บน้ำหนัก2ตัวนี้ต่างกัน19 กรัมนะครับ14 Pro อยู่ที่206 กรัมซึ่งถือว่าเป็นมือถือจอ 6.1 นิ้วที่หนักเท่าๆกับจอ 6.7 นะครับแล้วก็15 Pro ได้187 กรัมอันนี้ถือว่าทำน้ำหนักมาพอดีรู้ไหมอันไหน15 Pro ครับ
อันนี้
เฮ้ย เก่งว่า
มัน ถูกเหรอพี่
ถูกเดี๋ยวให้ทายอีกรอบหนึ่งมา
ได้ได้เอาเลย
อันไหน15 Pro
อันนี้
เฮ้ย
ใช่ไหมผิด
ใช่ ทำไมรู้เร็วจังอ่ะ
เพราะว่าพอลองวางปุ๊บเนี่ยอันนี้มันหนักแบบลงอ่ะ
อ๋อมาอีกอันหนึ่ง อันนี้ไฮชิลครับผมโอ้โห
ว่าอยู่เบา
โฆษณาไฮชิลให้เขาครับผม
อยู่เบามากเลย
แหมคิดได้ยังไงตบมือให้แบงค์โอ้โห
เอาละ
เก่งอย่าเพิ่งเปิดผมให้จับปุ๊บนี่รู้เลยว่าตัวไหนมันจับถือดีกว่ากันเยอะไหม
อย่าง มันจะมีความแบบลื่นมือแล้วก็ตรงขอบเนี่ยมันจะไม่บาด
ไม่บาดมันมนอ่ะ
ใช่ครับมันมนลงนิดหน่อย
คนเรามันชอบอะไรที่มันมนนะ
รู้สึกว่ามันจับถือดีขึ้นเข้าเชฟมือขึ้นถ้าเกิดไม่ใส่เคสอันนี้เนี่ยมันจะมีความเหลี่ยมเวลาจับไปนานๆอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นรอยเป็นอะไรแต่อันนี้ผมว่าน่าจะดีกว่า
ดีขึ้น ชอบแบบไหน
ชอบอันนี้
15 Pro จากรุ่นเดิมมารุ่นใหม่การจับถือให้กี่เปอร์เซ็นต์
การจับถือผมว่าดีขึ้นประมาณ 10%
เฮ้ย
ถือว่าเยอะสำหรับผม
ก็ถือว่าเยอะสำหรับแบงค์เหยื่อรายต่อไปของเราคือมอสนะครับผมจะให้มอสจับเอามือมาแบมือ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะตัวไหน15 Pro
อันนี้
เฮ้ยมันเบากว่ากันเห็นได้ชัดไหม
สำหรับผมชัดนะ
ชัดเลยเหรออ่ะเดี๋ยวพี่ใส่ให้ใหม่
ใช่
ปึ๊บ ปึ๊บ
อันนี้
เฮ้ยหมอนประสาทสัมผัสดีกว่าเกมจ๋ออีกนะเก่งว่ะอ่ะเดี๋ยวลองจับดูว่ามันดีกว่ากันแค่ไหน ในความรู้สึกเราการจับถือเป็นไง
อันนี้จะเหลี่ยม คนแบบนี้ไม่อยาก
ไม่อยากครบโอเค
อ่ะผมชอบ feeling 15นะมันเข้าเชฟมือเหมือนที่เกมจ๋าพูดอะ
ถ้าแบบ14 Pro มา15 Pro เนี่ยให้กี่เปอร์เซ็นต์ในการจับถือ
15
15% เยอะกว่าเกมจ๋อ 5% ตบมือ เอามือมาครับอิด ปั๊บ ปั๊บอ่ะตัวไหน15 Pro ครับ
อันนี้
เฮ้ยรู้เลยปะตอนวางลง
รู้เลยพี่วางปุ๊บรู้เลยใช่
รู้เลยเหรอ อ่ะ วางลง นานหน่อยนะครับคุณผู้ชมรอบนี้
ปึ๊บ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 อันนี้อ่ะ
แต่ว่าอิดจับเกือบเต็มมือไงมันก็จะรู้นี่หน่อย
อืม
อ่ะลองกำดูกำ
ดีขึ้นเยอะเลย
กี่เปอร์เซ็นต์สำหรับอิด
เกิน50
เกิน50เลยเหรอ
จริงจริง
อิดใช้ iPhone อะไรอยู่
13 Pro ครับ
13 Pro อ่ะอิดใช้ 13 Pro เครื่องนี้
ใช่ จับอยู่ทุกวัน
โอเคนี่คือความคิดเห็นของหลายๆคนนะครับที่เป็นการ blind test แล้วก็จับแล้วก็เทียบน้ำหนักดูก็เห็นว่า iPhone 15 Pro เนี่ยจะมีน้ำหนักแล้วก็ feeling การจับที่ดีกว่า iPhone 14 Pro ค่อนข้างชัดเจนนะโดยส่วนตัวผมให้ชัดเจนมากๆเลยเพราะว่า1ขอบเขาเป็นขอบด้านๆนะครับซึ่งตรงแกนกลางตรงวัสดุเครื่องเนี่ยเขาเป็นไทเทเนียมมาแล้วไทเทเนียมเนี่ยจุดที่ดีเลยคือมันแข็งแรงกว่า stainless steel ก็คือ 14 Pro เนาะแข็งแรงกว่าเป็นเท่าตัวเลยนะครับแล้วก็แข็งแรงกว่าอลูมิเนียมด้วยทีนี้เนี่ยในงานเปิดตัวของ Apple เนี่ยเขาบอกว่ามันใช้ในการทำยานสำรวจเนาะเป็นไทเทเนียมเกรด 5 ซึ่งจริงๆแล้วไทเทเนียมเกรด 5 เนี่ยมันก็ใช้ในอุตสาหกรรมการบินเนี่ยมาเยอะนะครับอุตสาหกรรมการต่อนู่นนี่นั่นที่ต้องใช้แบบวัสดุที่แข็งแรงนะครับซึ่งพอไปอยู่ในการนำเสนอของ Apple เนี่ยมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยวัสดุมันสุดยอดมากๆนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ดีในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ต้นทุนของไทเทเนียมเนี่ยมันจะแพงกว่าอลูมิเนียมแล้วก็แพงกว่าสแตนเลสด้วยแต่ว่าจะแพงกว่าสแตนเลสไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าซื้อในจำนวนเยอะๆในการผลิตโทรศัพท์เนี่ยแพงกว่าเยอะแน่นอนนะครับมันจะแพงกว่าประมาณ 20-30% โดยประมาณนะครับก็นี่คือราคาที่ Apple ทำและเปิดตัวมาในราคาเท่าเดิมก็ถือว่าชื่นชม Apple ตรงนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมได้ไปดูในการทำสีของเขามานะครับสีของเขาเนี่ยเป็นสีด้านแบบนี้เลยคือลูบผ่านเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบมันนุ่มนวลมันมนไปหมดนะครับแล้วก็ดูขอบเครื่องนี่มันจะมนไปหมดมันจะล้อกับตัวขอบตรงนี้เลยแล้วมนไปหมดเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเขาใช้การทำสีแบบ PVD นี่ขออ่านเลยนะครับคือ Coating Physical Vapor Deposition นะครับเป็นการชุบโดยการทำให้ไทเทเนียมกลายเป็นไอด้วยวิธีการ Cathodic Arc นะครับแล้วก็ทำปฏิกิริยากับก๊าซเช่นไนโตรเจนเกิดเป็นฟิล์มเคลือบที่ชิ้นงานแล้วก็จะใช้องศาเนี่ย150ถึง550 องศาแล้วมันก็จะมีสีที่เคลือบเนี่ยมีเป็นความบางนะครับ 0.0001 ถึง 0.015 มิลลิเมตรมันจะได้คุณสมบัติแบบลื่นๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีความแข็งแรงมีสีสันที่สวยแบบนี้แล้วก็มันสามารถที่จะเคลือบได้หลายชั้นทีนี้การทำสีนี้มันก็จะแบบต้านทานความกัดกร่อนความร้อนแล้วก็การนำไฟฟ้าแต่ว่ามันก็จะขึ้นอยู่กับวัสดุที่ทำมายิงทำปฏิกิริยากับแก๊สและการเคลือบที่อุณหภูมิระดับสูงด้วยนะครับมันจะระเหยเป็นไอและเคลือบลงผิวไทเทแบบนี้มันจะบางและมันจะติดแน่นนี่คือสีของ iPhone 15 Pro และ 15 Pro Max ถ้าเกิดว่าคุณสังเกตนิดนึงตรงขอบเครื่องเวลาคุณจับเห็นไหมมันจะมีแบบรอยนิ้วมือรอยอะไรคือมันจะเหมือนแบบเปื้อนๆเหมือนของเก่าเนาะคือตอนที่เขาเอาออกมาสื่อต่างชาติให้ไปถ่ายเครื่อง demo แล้วเอามาลงว่ามันเป็นรอยนะฮะเวลาจับจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับเวลาจับปุ๊บมันจะเป็นรอยเลยเนี่ย ชัดเจนมันจะเป็นรอยเห็นไหมทีนี้แล้ว 14 Pro ล่ะเป็นไหมดูนะ 14 Pro จับก็เป็นรอยเหมือนกันแต่ 14 Pro เนี่ยมันจะสะท้อนแสงแล้วมันจะดูแบบหรูอยู่อันนี้แล้วแต่ feel นะเนี่ยคุณดูดิมันเหมือนกับ feeling คุณเล่นพวก Redmi หรือ Xiaomi ตัว Note 12 อ่ะแต่อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับผมบอกให้ฟังนะครับความบางเครื่องเนี่ยเหมือนในสเปคเนี่ย 15 Pro จะหนากว่านิดนึงเท่านั้นนิดเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ขอบหน้าจอเนี่ย 14 Pro เนี่ยอยู่ที่ 2.17 มิลลิเมตรครับแล้วก็ขอบของ 15 Pro จะเหลือ 1.55 ถ้าดูด้วยตาเปล่านะครับมันอาจจะไม่เยอะครับแต่ถ้าดูโดยรวมเนี่ยในการจับถือรวมๆนะแบบดูไกลๆอย่างเงี้ยว่าต่างไหมอะให้ดู นิดนึงเนาะไอการต่างนิดนึงอย่างเงี้ยเวลาเราจับถืออะไรมันเห็นผลนะเพราะว่ามันทุกด้านทุกมิตินะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูปุ่มด้านข้างกันนะครับจากปุ่มเปิดปิดการแจ้งเตือนเนาะที่มันเป็นอย่างเงี้ยกึกกักกึกกักได้นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นปุ่ม Action Button แล้วซึ่งมันก็จะมีความสูงความมนเหมือนกับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแต่ว่ามันจะเป็นปุ่มเล็กลงซึ่ง feeling การกดอ่ะก็จะเหมือนปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเลยแต่มันจะหนืดเป็นนิดนึงเท่านั้นนะแล้วก็เซตได้อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับถามว่าเป็นปุ่มนี้ดีไหมดีนะบางคนกดมาเป็นแบบปุ่มชัตเตอร์นะครับก็ถือว่าดีแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่องเสาสัญญาณนะครับจริงๆแล้ววัสดุไทเทเนียมเนี่ยมันจะอับสัญญาณมากกว่าวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมหรือวัสดุที่เป็น stainless steel โอ้โหคิดไม่ออกตอนนี้นอนน้อยแต่ว่าด้วยเทคนิคของ iPhone แหละเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีว่าเราจับสัญญาณแค่ไหนเท่าที่ผมอยากแชร์ประสบการณ์มาคือ iPhone 14 Pro กับ iPhone 14 Pro Max เนี่ยการจับสัญญาณนี่ไม่ดีเลยยิ่งอัพ iOS ล่าสุดเนี่ยผมเล่น ROV นี่คือ lag มากๆนะครับต้องไปเล่น Android แทนซึ่งทั้งร้อนทั้ง lag อ่ะเดี๋ยวไปดูว่าชิปเซ็ตพวกนี้มันระบายความร้อนดีแค่ไหนนะครับซึ่งไอตัววัสดุที่สามารถระบายความร้อนได้ดีเนี่ยเราไม่ขอพูดถึงนะผมไม่ได้เชี่ยวชาญด้านนี้เดี๋ยวไปลองให้จริงๆจังๆเลยว่าเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดว่าเราได้ดูภาพงานเปิดตัวนะที่มันแบ่งแยกเป็น layer เนี่ยก็จะพบว่า Apple เนี่ยทำระบบการแกะมาใหม่นะครับคือตัวเดิมเนี่ยเวลาเราแกะถ้าเปลี่ยนฝาหลังเนี่ยราคาแพงมากนะครับหมื่นกว่าบาท 20,000 เพราะว่าเวลาแกะฝาหลังเนี่ยมันต้องแกะยากนะครับแกะเสร็จเนี่ยแผงวงจรตัวบอร์ดเนี่ยมันจะติดกับฝาหลังใช่ไหมมันทำให้จะต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ความพยายามนะครับในการแกะออกพอมันเป็น 15 Pro ปุ๊บเนี่ยมันจะมี ตัวแกนเฟรมเครื่องอะครับที่เป็นตัวรองรับตัว chipset ตัวเมนบอร์ดเขาไว้เดี๋ยวเอาภาพขึ้นมาให้ดูซึ่งผมก็ได้ไปดูช่องต่างประเทศที่เขาแกะแล้วมันสามารถแกะฝาหลังมาได้เลยแล้วก็ค่าซ่อมมันก็ถูกลงเยอะเลยนะครับ6 7 8 พันโดยประมาณนี้หลักพันน่ะก็มันก็ซ่อมง่ายนะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้จอเหมือนกันสามารถแกะเปลี่ยนจอได้ง่ายมากขึ้นนะครับแต่ทีนี้จุดที่ผมเห็นแล้วผมสังเกตเลยคือจากที่ผมไล่จับมาเนี่ย เห็นไหม สังเกตเลยมันจะแน่นแล้วมันจะแข็งนะแน่นตับเลยนะครับเห็นไหม เพราะว่าพวกบอร์ดพวกชิปพวกวัสดุเนี่ยมันจะติดกับฝาหลังเนาะฉะนั้นมันจะไม่มีอาการก๊อกแก๊กเลยนะครับมันติดกันมันแน่น ตัวนี้ครับ เห็นไหมเวลาคุณเคาะเข้าไปคือให้คิดง่ายๆมันเหมือนโทรศัพท์เหมือนซัมซุงเมื่อก่อนเหมือนโนเกียเมื่อก่อนที่มันสามารถแกะฝาหลังแล้วเปลี่ยนแบตได้นั่นแหละแต่ถามว่าแน่นไหมคือมันไม่ต้องมาคิดเรื่องนี้อยู่แล้ว Apple นี่คือซีเรียสมากๆแม้กระทั่งกล่องไม่ยังแหลมเท่ากันทุกมุมเลยคิดดูดิผมจะใส่เคสของ Hi Shield ให้ดูนะครับตัวนี้เป็น 15 Pro เขาบอกว่า Military Drop Certified 150 cm นะครับมี MagSafe Support ด้วยนี่คือจริงๆแล้วเคสก็หลายร้อยบาทแล้วนะคุณไปซื้อพร้อมนี่แค่ 1,700 เองนะครับคุ้มมากๆเลย เฮ้ยนี่จะมี Hi Shield ตรงนี้เห็นไหมแล้วก็ตัวบ่านะครับจะรองรับการกันกระแทกของกล้องอย่างดีนี่อ่ะอิดลองจับดูใกล้ไหมดีไหม โดยประมาณเนาะ
พอใส่เคสปุ๊บก็ดี
ใส่เคสว่ามันจับพอดีมือนะครับทีนี้ผมจะมาลองเทียบ port ดูนะครับนี่ โหแม่งเอาตรงนะอยากร้องไห้คือผมอยากใช้ iPhone ที่มันเป็น Type C เพราะว่าพอไปต่างประเทศไปที่ไหนบางทีมันลืม Lightning ไมค์ MacBook โทรศัพท์ทุกอย่างอะไมค์อะไรกล้องเกิ้งมัน Type C คือเส้นเดียวมันจบครับไม่ต้องพกเยอะ เนี่ยเราดูดิเป็น Type C แล้วอะจงปลาบปลื้มนะครับสิ่งนี้ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะถ่ายโอน480 เมกถ้าเป็นตัว Pro กับ Pro Max จะเป็น10 กิกะบิต per second นะครับแล้วก็สามารถเสียบบันทึกวิดีโอเข้า SSD ได้แล้วก็หน้าจอเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะเหมือนเดิมเนาะความสว่างอะไรพวกนี้ถ้าจะเปลี่ยนแปลงเยอะๆก็อาจจะเป็น 14 ไป 15 RAM จาก 14 Pro เป็น6 กิก 15 Pro เป็น8 กิกชิป Ultra Wideband ตัว 14 Pro เป็น U1 ตัวใหม่ 15 Pro จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับแล้วก็โมเด็ม 5G 14 Pro เป็น X65 15 Pro เป็น X70 รองรับ Wi-Fi 6 เหมือนกันแต่ 15 Pro จะได้ 6E ด้วย คือมันเหมือนเปลี่ยนไม่เยอะนะแต่ผมว่านี่คือ Big Minor Change เลยนะถ้าเราแยกเป็นสัดส่วนเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็มาตรฐานการชาร์จแบบไร้สายด้านหลังนะครับตัวเดิมเป็น QI ตัวใหม่เป็น QI เวอร์ชัน2นะครับตัวเดิมจะชาร์จได้ 7.5 วัตต์ตัวใหม่จะได้ 15 วัตต์ชิปเซ็ต A16 Bionic เธอบอกว่ารักไม่ได้
ที่บอกว่ารักไม่ได้
15 Pro เป็น A17 Pro Probiotic เธอบอกว่ารักไม่ได้นี่ไงผมยังเล่นได้อยู่คามิกาเซ่จงเจริญทีนี้เดี๋ยวเราจะ test กันโดยการฟังเพลงนะ 14 Pro แยกไม่ออกใกล้เคียงมาก
แต่ผม ว่า 15 Pro มันมีความทุ้มของเบสเยอะกว่าติ๊ดนึงใช่ติ๊ดเดียวนะ
มันนุ่มกว่า มัน คือมันเหมือนอุ่นกว่านิดนึง 14 Pro มันจะแสบกว่านิดนึงโดยประมาณนี้แต่ว่าอย่าลืมนะครับนี่คือการเปิดเต็มเนาะเพราะเปิดเต็มเนี่ยเสียงมันจะพร่าไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นเวลาเราเปิดธรรมดาเนี่ยเราเปิด 70% เนี่ย มันก็เพราะเต็มร้อยอันนี้คือผมสาธิตให้ดูนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องกล้องถ่ายภาพสิกล้องถ่ายภาพกล้องหน้าเนี่ยเมนูมันจะมีอะไรกันบ้างนะครับเขาบอกว่าเป็นโหมด Portrait ใหม่ใช่ไหมกล้องหน้าตัวเดิมนะฮะเดี๋ยวดูว่าซอฟต์แวร์มันจะดีแค่ไหน ดูไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะ อ่ะมาดูเมนูกล้องครับกล้องเนี่ยถ่ายได้ 4K 60 นะครับเป็นรูปแบบพาวป้องกันขั้นสูงโหมด action ในที่แสงน้อยวิดีโอแบบ HDR FPS เนี่ยไม่ได้อัตโนมัตินะครับปรับแบบปิดดีกว่านะครับล็อกสมดุลแสงสีขาวในระหว่างอัดวิดีโอ นี่แล้วก็เข้ามาตั้งโหมดรูปภาพแล้วนะครับโหมดรูปภาพเนี่ยเลือกได้แบบ 12 เมกแล้วก็ 24 เมกนะครับนี่คือทีเด็ดเลยนะครับ Apple ProRes นะกดปั๊บมีตัวบันทึกข้อมูลขึ้นมานะครับคุณจะเป็น HDR ก็ได้หรือจะไปเกรดสีกด Log ครับนี่โอ้โหโคตรสุดนะครับอันนี้คือ ProRes ได้ธรรมดานะครับสไตล์การถ่ายภาพก็ปรับได้เหมือนเดิมนะครับ โทนอุ่นโทนเย็นสดใสมาตรฐานแล้วก็สามารถปรับกล้องหลักได้ด้วย24 มิล 28 มิล และ 35 มิลนะครับเนี่ยค่าเริ่มต้นคุณจะเริ่มที่เท่าไหร่ก็ได้อ่ะเลนส์เพิ่มเอาออกก็ได้คือตัวนี้เนี่ยมันจะใช้เลนส์ 1x อะซูมมันก็เลยต้องใช้28 มิล 35 มิลคือถ้าเอาออกเนี่ย ตัวนี้มันก็จะไม่มีเห็นไหม จะมีแค่คูณ1คูณ2คูณ3แค่นี้แต่ถ้าเราใส่ครับปุ๊บนี่มันสามารถที่จะกดเนี่ยคูณ1 28 มิลนะครับ35 มิลได้เนี่ยกดปุ่ม24 มิล อ่ะให้ดู24 มิลเห็นไหม28 มิล35 มิลเนี่ยโหเซตได้นะครับในเมนูกล้องแบบนี้ เห็นไหมจะเริ่มต้นที่28 มิลก็ได้หรือ35 มิลก็ได้แต่ว่า24 มิลนี่คือมาตรฐานนะครับนี่คือโหมด Portrait ใหม่ก็คือการถ่ายภาพบุคคลในโหมดรูปภาพนะครับคือมันจะเก็บชัดลึกโดยอัตโนมัติรูปหมารูปแมวเนี่ยนะครับแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์ภายหลังได้เดี๋ยวผมจะถ่ายอีกในโหมดธรรมดาเลยนะไม่ต้องไปเข้าโหมดถ่ายบุคคลนะโหมดธรรมดาเลย ได้ภาพมาแบบนี้ กดแก้ไขครับมันจะมีตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหม นี่ อันนี้ปิดใช่ไหมอันนี้เปิดเห็นไหมมันจะเบลอเดี๋ยวผมจะเซฟรูปนี้แล้วเอาขึ้นมันเหมือนการทำ post focus ของ Panasonic อ่ะคือมันจะจับข้อมูลมาหมดเลยทั้งภาพถ่ายมาหมดทุกระยะถ่ายชัดมาหมดอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถนำมาแตะโฟกัสได้นะครับในกล้องพานานะหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณจะกดไฟตรงนี้ เห็นไหมอิดก็จะเบลอคุณกดไฟตรงนี้อิดจะเบลอนะครับคุณกดกล้องนี้ กล้องจะชัดอิดจะเบลอโอ้เดี๋ยวกดอิดปุ๊บ อ่ะเห็นไหมตัวอิดจะชัดนะครับ อิดจะเอา GTR
ผมจะเอารถ GTR
เป็นไหมเวลาบางทีแฟนบอกเฮ้ยตัวเองผมมาเป็นบ่อยมากเวลาจะกดถ่ายภาพธรรมดาเนี่ยบางทีกดถ่ายภาพบุคคลถ่ายภาพบุคคลปุ๊บมันก็ไม่ได้แบบธรรมดาไงบางทีเราอยากได้ภาพธรรมดาด้วยซึ่งอันนี้ดีมากพอเรากดถ่ายธรรมดามันได้ทั้งธรรมดาแล้วก็ได้ทั้งคุณไปปรับแต่งเป็นบุคคลก็ได้อะคือเจ๋งนะนี่คือ15 Pro นะครับสิ่งที่รู้สึกว่ามันคือ Big Minor Change 1รุ่นเลยที่ทำมานะครับแต่ว่าผมว่าสไตล์รูปภาพเลยอาจจะไม่ได้แตกต่างจากเดิมเยอะหรอกแต่มันจะเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆเรื่องสไตล์ภาพสีอะไรพวกนี้แล้วก็สิ่งที่ผมคาดหวังมากขึ้นกว่าตัวเดิมก็คือว่าการใช้งานเรื่องการเล่นเกมครับตอนนี้ผมติด ROV หนักนะเนี่ยเพิ่งไม่ได้นอนนะไปรับเครื่องมาตอนเช้าคือ14 Pro Max กับ 14 Pro เนี่ยเล่น ROV ได้ไม่ work เลยแล้วร้อนเร็วด้วยครับพอร้อนเสร็จปุ๊บการทำงานมัน drop ลงอย่างชัดเจนมันสู้ 13 Pro Max ไม่ได้เลยมันเหมือนคุณเล่นเกมได้หลายๆตาโดยที่มันไม่ร้อนไม่ลดผมอยากให้มันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะไป test มาให้ว่าเป็นยังไงนะครับ iPhone 15 Pro และ 15 Pro Max ยังไงติดตามชมแล้วก็อุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับสำหรับ Hi Chill โอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอนเซอร์เซตนี้ย้ำอีกทีจาก 2,970 เหลือ 1,890 ใส่โค้ดนะครับที่มีให้ด้านล่างนี้จะเหลือ 1,790 เท่านั้นได้หมดเลยเนี่ยกระเป๋าสวยๆนะครับใส่ iPhone 15 Pro ลงไป ดีเลยนะครับ โดยประมาณครับวันนี้ผมและ iPhone 15 Pro ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ เย้ เราพี่ก็พูดเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยมึงเห็นไหมเนี่ยเขาเล่น Android กันเนี่ย ใครเขาใช้เอ้ยเหี้ย
พอร์ตอะไรอ่ะช้าก็ช้า เฮ้ยเอาไว้เหรอ
3 2 1ไม่ เอาไปอยู่นี่ กำลังหล่อเลย
เอาไปกินอีก กินเลย กินดิกินดิ กินสั้นๆดิ กินสั้นๆดิ อ้าว